สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำต้มยำนะคะ ต้มยำหมูค่ะนะคะ แล้วก็ไปเก็บนะคะตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าวัตถุดิบของเราใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นแล้วก็ใส่ไปในหม้อต้มยำเรานะคะ เป็นหมูติดมันนะคะ โอ้อยากจะกินค่ะ บางครั้งเราก็โหยหานะคะ ความมันไม่ได้กินคลีนเสมอไปนะคะ ไม่ใช่คนที่จะรักษาสุขภาพขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าออกกำลังกายบ้างเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำนะคะ มีรากผักชีนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปนะคะ จนกว่า หมูของเราจะเปื่อยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเปื่อยค่อนข้างยากสักหน่อยนะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ในนี้น้ำที่เราต้มแล้วนี่คือเราใส่เกลือลงไปอย่างเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะล้างเห็ดแล้วก็เอาเห็ดมาใส่ ลงไปในต้มยำด้วยนะคะ นี่นะคะ พอน้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เห็ดที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ในหม้อต้มยำนี้เลยค่ะ อันนี้จะใส่น้ำค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าอยากจะซดน้ำนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ นี่นะคะต้มยำของเรานะคะ ก็ต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเราจะเปื่อยนะคะ แล้วนะคะ ต้มยำหมูของเรานะคะ ใส่กะเพราใส่ผักชีลงไปนะคะ ปรุงด้วย พริกตำแล้วก็ มะนาวนะคะ นี่ค่ะนะคะโอ้โหแซ่บๆเลยนะคะ อยากซดร้อนๆนะคะวันนี้ ต้มยำค่ะ